สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ เช้ามากินขนมเลย ขนมที่ซื้อมาจากเมื่อวานนะคะ ตอนเช้าวันนี้เรามา งานวัดหนองแขมค่ะ เป็นงานประจำปีเนาะ ก็ต้องไม่พลาดร้านข้าวหลามร้านนี้นะคะ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขายไม่แพงด้วย ปาท่องโก๋เจ้าเดิมค่ะ แล้วก็เดินซื้อของในตลาดนัดนะคะ ช่วงที่มีงานประจำปีเนี่ยเขาก็จะมี ขายสินค้าเหมือนเดิมนะคะ พวกอาหารสด เป็นช่วงเช้า งานวัดก็จะมีจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ทุกวันก็ประมาณ 7-8 วันนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีถ้าเป็นปีนี้ก็จะเป็นวันที่ 30 มกรานะคะ จนถึง 8 กุมภานะคะ ประมาณนี้นะ ก็จะมีชิงช้าสวรรค์ มีม้าหมุนนะคะ แล้วก็มีการละเล่นต่างๆเนาะ ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปนะคะ งานวัดก็เปลี่ยนไปค่ะเพื่อนๆ ก็ลองมาเดินเที่ยวชมงาน วัดที่วัดหนองแขมนะคะ กรุงเทพนะ แม่บ้านได้ขนุนสีจำปามานะคะ ก็เจ้านี้ขายหน้าหมู่บ้านนะคะ เป็นสวนของเขาเองเนาะ บางทีก็เป็นสวนญาติเขา อันนี้เป็นหมี่คลุกค่ะ ช่วงนี้กำลังมาแรง วันนี้เรามาทำไก่รวนเค็มกันนะคะ เป็นไก่ ที่เราไหว้ตรุษจีนแล้วก็ แช่ฟรีซไว้เนาะ พอถึงเวลาอยากกินเราก็เอามารวนเค็มนะคะ ก็เป็นไก่ไทยค่ะเพื่อนๆไก่ไทยเนี่ยมันจะมี texture ที่เหนียวนิดนิดนึง เหนียวหนึบๆนะคะ มันจะไม่ร่วนๆเหมือนพวกไก่ ที่ขายตามห้างนะ ที่บ้านก็จะชอบกินไก่ไทยมากนะคะ เวลาไหว้ตรุษจีนก็ยอมเสียสตางค์แพงๆเนาะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ให้เค็มนิดๆนะ อร่อยดีค่ะเพื่อนๆกินกับข้าวเช้านะคะ ก็จะเป็นเมนูประจำช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ หรือหลังจากเทศกาลเนาะ เรียบร้อยค่ะ มาทานไก่รวนเค็มด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
ลูกชุบค่ะเพื่อนที่ซื้อมาเมื่อวันศุกร์เนาะ ก็มาแช่ตู้เย็นไว้ อันนี้กล่องใหญ่นะ กล่องใหญ่ 50 บาทนะคะเพื่อนๆ หิวค่ะ ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่า เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะกินยาคลายกล้ามเนื้อด้วยค่ะ เพราะว่า เมื่อวันศุกร์ที่กายภาพบำบัดมารู้สึกว่า คือเมื่อวานแหละเนาะ รู้สึกว่า เจ็บ ปวดแขนนะคะ แล้วก็ มือบวมกว่าข้างที่ ไม่ได้เป็นไหล่ติดเนาะ กลัวว่าเดี๋ยวคืนนี้จะนอน หลับไม่ดีค่ะ ก็เดี๋ยวเรา กินยาคลายกล้ามเนื้อนิดหน่อยเนาะ แต่ตอนนี้ต้องหาอะไรรองท้องก่อนค่ะ
วันนี้แม่บ้านทำกระดูกหมูผัดพริกไทยกระเทียมนะคะ ลูกๆจะชอบค่ะ
4 โมงกว่าค่ะเพื่อนๆ 4 โมงนิดๆ แวะมากินส้มตำก่อนในห้างนะคะ ก็สั่งเป็นตำไทย แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็ยำวุ้นเส้น เป็นศูนย์อาหาร สั่งเพื่อนๆ 55 บาท ดูเป็นอะไร ตำไทย ยำวุ้นเส้น ข้าวผัดเครื่องในเนาะ เครื่องในผัดพริก ใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็ข้าวเหนียวที่นี่โหดนะ 15 บาท เราซื้อข้างนอกประมาณ 7 บาท ไม่เป็นไร
maebanbangkok ตื่นเช้ามาพร้อมแสงแดดบางเบากาแฟ